จังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ 3,705,743 ไร่ คิดเป็น 72% ของพื้นที่ทั้งหมด สำหรับข้าวอินทรีย์นั้นมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการทำ MOU กับกลุ่มเกษตรกรในโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ 1 ล้านไร่ บริษัท เจ.พี.ไรซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล 1998 จำกัด โดยนายทิติวิทย์ เศรษฐพัฒนชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท เจ.พี.ไรซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล 1998 จำกัด หนึ่งในผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์เล่าว่า จากการจำหน่ายข้าวทั้งในและต่างประเทศทำให้ทราบความต้องการของลูกค้าว่าต้องการข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ พอรัฐบาลมีโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์ ทางโรงสีได้เข้าร่วมโครงการ โดยร่วมมือกับกรมการข้าวเพื่อผลิตข้าวอินทรีย์ตามมาตรฐานสากล ทั้งนี้ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ทางโรงสีจะรับซื้อในราคาสูงกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไปประมาณ 2,000 บาทต่อตัน ตั้งเป้าปีการผลิตนี้จะรับซื้อไม่ต่ำกว่า 500 ตัน
ก็จากการที่เราจำหน่ายข้าวไปทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็มี feedback จากลูกค้ามาว่าต้องการข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีความห่วงใยต่อสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มองหาสินค้า ข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราเลยเข้าร่วมโครงการกับกรมการข้าวเพื่อผลิตข้าวอินทรีย์ตามมาตรฐานสากลขึ้นมาครับ
โรงสีข้าว เจ.พี.ไรซ์ ยังได้ฝากไปถึงผู้บริโภคว่า หากเห็นสินค้าข้าวตราชามทอง วางจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อได้ เพราะมีเครื่องหมายการันตีว่าเป็นข้าวที่ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของไทยจริง โดยเกิดจากความร่วมมือของเรากับเกษตรกร ในการที่จะผลิตข้าวคุณภาพปลอดภัยส่งตรงถึงมือผู้บริโภค